ตอนนี้กำลังจะเข้ามาที่อุทยานแห่งชาติแม่วง อุทยานแห่งชาติแม่วงครับ อุทยานแห่งชาติทุกที่เขาต้องดูหลักฐานการฉีดวัคซีนต้อง2 เข็มขึ้นไปครับค่อยจะเข้าเที่ยวได้ ผ่านด่านเสียค่าเข้า รถ30 ผู้ใหญ่คนละ40 จะให้ดูเส้นทางที่จะขึ้น อุทยานแห่งชาติแม่วงครับ แต่จากด่านนี้ไปก็คือประมาณ อีก 25 กิโล แล้วตัวอุทยานแห่งชาติแม่วงไป ช่องเย็นก็อีกประมาณ 25 กิโลเหมือนกันครับ เป็นเส้นทางท่องเที่ยวธรรมชาติที่อยู่บนอุทยานแห่งชาติแม่วง สำหรับเส้นทางที่จะไปอุทยานก็เป็นไปตาม ก็ ธรรมชาติก็ยังอยู่คนไม่ได้บุกรุกมาก ถนนก็ไม่ได้ลำบาก เขาจะมีถามด้วยนะครับว่าจะไปกลับหรือไปค้างคืน เพราะว่าข้างบนก็มีจุดกางเต็นท์ให้นักท่องเที่ยวเหมือนกัน ตรงที่ทำการอุทยานครับ เดี๋ยวจะให้ดูอุณหภูมิช่องเย็นกับข้างล่างใส่กันนะครับ อุณหภูมิข้างล่างตอนนี้ประมาณ 24 องศาครับ ณ เวลานี้ เดี๋ยวจะดูช่องเย็นข้างบนว่าอุณหภูมิจะต่ำกว่า 10 ไหม เขาบอกว่ามันหนาวเย็นอยู่ทั้งปี อีก 32 ณ จุดนี้ถึงจะถึงช่องเย็นหลังจากเข้า มาที่ทำการอุทยานแม่วงมา ทางอยู่บนเขาก็มีคดเคี้ยวโค้งบ้าง เป็นระยะระยะ สำหรับคนที่จะมาก็ทางไม่ลำบาก รถนักท่องเที่ยวก็คงไม่เยอะเสาร์อาทิตย์อาจมีบ้างนี่ผมมาวันธรรมดาก็ คงไม่มีนักท่องเที่ยวมาเท่าไหร่ อีกสักพักก็จะถึงตัวที่ทำการอุทยานแห่งชาตินะครับ หลังจากเข้าด่านมาก็ขับมาประมาณ 9 กิโลจะถึงที่ทำการอุทยาน จะเป็นสำนักงานที่ทำการอุทยาน แห่งชาติแม่วงสำหรับจุดนักท่องเที่ยว อันนี้ด่านตรวจครับ โอ้เราต้องลงไปโน่นก่อนไหม
ตอนนั้นเราลงไปโน่น
อันนี้จะเข้าตัว
กว่าคนสูง มอริเก
พิชิตโมคูจุก ก็เป็นเส้นทางเดินในอุทยานแห่งชาติแม่วงก็นักท่องเที่ยวก็มาเยอะเหมือนกันครับ
มันก็เยอะเหมือนกัน จะมานอนกลาง
ก็มีคนมากางเต็นท์มานอนเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศภายในอุทยานว่าเป็นยังไง
โอ้ย
นี่ก็เป็นในส่วนของที่ทำการอุทยานแห่งชาติแม่วงครับก่อนขึ้นช่องเย็น เราก็มาดูข้อมูลอะไรที่นี้ได้ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศภายในรอบๆว่าเป็นยังไงอันนี้คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ เท่าที่สัมผัสได้ตอนนี้ก็คือหนาวครับ จะให้ดูว่ามีอะไรบ้างบ้านพัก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  เขามีบ้านพักและจุดกางเต็นท์ให้ครับห้องน้ำ ห้องประชุมลานจอดรถณจุดนี้ แล้วก็สำหรับที่เที่ยวเขาก็จะมี viewpoint ที่ทำการอุทยาน น้ำตกวงสวรรค์เส้นทางเดินธรรมชาติคลองขลุง ช่องเย็น กิโลเมตรที่93ช่องเย็นต้องเข้าไป ก็นอกจากที่ทำการอุทยานแล้วนะครับ ก็ยังมี จุดบริการ กางเต็นท์นักท่องเที่ยวครับ ก็มีจุดหอลง คาราบ้านพัก ก็มีร้านอาหารอยู่ตรงนี้หน่อยนึง เดี๋ยวผมจะขึ้นดูข้อมูลข้างบนนี้คืออะไร
ค่ะ
อันนี้เขาให้กรอกข้อมูลครับ ก่อนจะไปช่องเย็นกทม และอะไรนะครับ
สีค่ะ
สีดำ
เคยมาไหมคะ
เคยมาเมื่อ4 ปีก่อน
เคยค่ะแล้วก็ลงชื่อด้านล่างเลยค่ะ
ตรงนี้เนาะ
ค่ะ อืมได้เขียนให้คุณลุงก่อน
ก็จำไม่ได้เพิ่งเขียนอย่างนี้ช่วงโควิดไหมครับหรือยังไงหรือเขียนเมื่อก่อนก็เขียน
นานแล้วค่ะ ใช่ค่ะเขียนตลอดค่ะพี่
จำไม่ได้เหมือนกัน จะเอะ
ของพี่เอาใบนี้ไปยื่นตรง
ตอนนี้มา ทำใบเพื่อจะผ่านขึ้นช่องเย็นแล้วก็ข้อมูลการท่องเที่ยวเราก็ต้องมาดูที่นี่ก่อนครับ
ต้องเดินเท้าค่ะพี่ต้องเดินลงประตูอย่างเดียวค่ะ
กี่กิโล
5 วัน 4 คืนค่ะ
โอ้โห ครับ <laughs> คงมีวาสนาได้เห็นหรอก น้องก็บอกต้องเดิน5 วัน 4 คืนครับน้ำตกนี้ <laughs> แค่ 2-3 กิโลก็คงจะไม่ละ อยู่ในอุทยานเขาจะมี รถ โฟร์วิว อีกคนไปเนี่ย แล้วที่เขาเขียนภูเขาอะไรนี่เขาไปยังไงนะ
ตรงไหนคะ
ภูเขาฟูโมจิฟูโมกุอะไรเนี่ย
ภูเขาโมโกจูเหรอคะ
ครับ
ต้องเดินเท้าค่ะพี่5 วัน 4 คืนเนี่ยค่ะ
เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็โมโกจูน้อยขับรถขึ้นไปทางช่องเย็นนะคะ22 กิโลจะอยู่ขวามือมีป้ายบอกค่ะ
อ๋อ ที่เดินเท้าถ้า น้องก็บอกว่า 5 วัน 4 คืนก็ต้อง ไม่ล่ะครับ แจ่งลานนกยูงเส้นทาง โอ้ย ด้านกัน
บายมัมมัมทิ้งมัม
ข้างบนนี้จะไม่มีอาหารแล้วนะครับถ้าหลุดจากตรงนี้ไปเดี๋ยวมันจะดูว่ามีอะไรกินบ้าง ข้าวมีอะไรกินบ้างครับ ตามเมนูนี่เหรอ
ใช่ค่ะมีพินด้าเท่าไหร่นะ 12 มีด้าน้ำส้มใช่ไหม
เนี่ยนะครับ ข้าวเขาก็ขายราคาปกติครับไม่ได้ชาร์จอะไรถ้า40 บาท
สองสไปซ์
ถ้าราคาชาวบ้าน
สไปซ์12
ข้าวผัดกะเพรา
มีทินด้าเหรอ
ข้าวผัดหมูกระเทียม ข้าวเจียวหมู
เราขายแล้วก็
ราคาปกติ
งี้ต้องขีดเอา
อ๋อ ไม่จดหรอก
เต็มไม่มีที่จะยืนแล้ว
ผมเอาข้าวผัดกะเพราหมู เอาข้าวผัด พริกไก่หมูอ่อน
โอ้ยพี่ มันเยอะเลยเหรอ คิดว่าอย่างเดียวจะหมดไหมเนี่ย
ก็ ขายราคาชาวบ้านไม่ได้บวกชาร์จอะไร หลังจากกินข้าวเสร็จก็จะขึ้นไปที่ช่องเย็นเลย ก่อนลุยช่องเย็นครับก็มาแวะกินข้าวที่ทำการอุทยานแม่วงก่อนเพราะว่าขึ้นไปข้างบนจะไม่มีอะไรขายแล้ว เราก็เตรียมน้ำเตรียมข้าวห่อขึ้นไปกินเองถ้าจะกิน อาหารก็ราคาปกติครับ40กาแฟก็45ไม่ได้ชาร์จ ที่ทำการเสร็จก็มาผ่านด่าน ตรวจอีกทีหนึ่งนะครับผมกรอกข้อมูลก่อนที่จะขึ้นไปช่องเย็น จากนี้ไปถึงช่องเย็นก็ไม่ได้ใกล้นะครับ32 กิโลก็ดู ถนนด้วยกันบางช่วงผมจะตัดให้ดูว่าถนนไปช่องเย็น ยากลำบากไหมสำหรับคนที่จะตามมา เพราะช่องเย็นก็เป็นอีกที่หนึ่งที่คนค่อนข้าง อยากมาแต่มีความเข้าใจว่าไปยากมายาก ก็
ตัวนี้นะ
มีชื่อเสียงเหมือนกันสำหรับของกำแพงเพชร
ไฟนาง
ก็ยังมีแก่งมีผาคอยนางแต่ตอนนี้ก็ไม่ให้รถลงไปหรือยังไงเขากั้นไว้ก็มีลานกางเต็นท์มี น้ำ ไม่ใช่น้ำตกครับ น้ำไหลผ่านตลอดปี ตอนนี้ก็ประมาณ 9:40 น.นะครับ อุณหภูมิณตอนนี้อยู่ที่ 12 องศา
นั่นแหละ
ก็ขับรถมาเห็นขี้ช้าง2กองเลยครับ รอยใหม่ๆก็คือ ที่ผมบอกว่าใหม่เพราะว่าเยี่ยวมันยังไม่แห้ง อยู่ตรงกับที่ยังมีไหลเป็นทางอยู่ นี่ร่องรอยกล้วยที่เห็นใบนี้ก็น่าจะเป็นช้างกินครับ
โอ้ร่องรอยช้างทั้งนั้นเลย
ที่เห็นใบกล้วยที่ทิ้งอยู่ตามถนนนี้ไม่ใช่คนทำหรือเจ้าหน้าที่มาทำนะครับ
กระชากลงมา
เป็นช้างกระชากมากินครับเป็นรอยของช้างกระชากใบกล้วยมากินอันนี้จะเป็นทางลงแล้วนะครับ ระหว่างทางไป ก็มีร่องรอยของ ช้างดึงใบกล้วย ตลอดทางผมเข้าใจว่ามันคงจะเดินตามถนนนี่แหละ แล้วก็จะมีจุดชมวิวพอยต์อยู่จุดหนึ่งไม่รู้ว่าจะกล้าลง เหมือนรอยที่ดึงไปใหม่ๆ เนี่ยรอยเพิ่งใหม่ๆเลย ผมไม่แน่ใจมันเดินตามหน้าผมไปว่า ขับรถมาขับรถมามันก็ยังมีใบกล้วย ร่องรอยใหม่ๆอยู่ จากทางลาดยางก็ มาเป็นทางปูครับ ก็ไม่ค่อยลาดยางเท่าไหร่ จะมีจุดชมวิวพอยต์ ระหว่างทางไปเดี๋ยวจะให้ดูทีว่า จุดชมวิวจะสวยขนาดไหน อันนี้ผมมาจุดชมวิวพอยต์ตรงนี้ เป็นจุดชมพระอาทิตย์
ติดเบรกที่ดีนะ
ขึ้นครับ นี่ก็คือเจ้าหน้าที่อุทยาน อันนี้ถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ อยู่วัดติง จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นสูงจากระดับน้ำทะเล 890 เมตร จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น จุดชมวิวพอยต์ เป็นจุดชมวิวพอยต์ก็สวยงามอยู่ครับ ต้นนี้เป็นฟ้าผ่าหรือถูกทำให้ตายไม่แน่ใจเพราะว่า ถ้าต้นนี้อยู่ก็เป็นจุด ที่บัง ให้ดูจุดชมวิวพอยต์ จิวกระทิงครับตรงนี้เขาบอกว่าจิวกระทิง ก็ ขับรถตามทางขึ้นมา รอยชี้ช้างยังเต็ม เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเป็นร่องรอยของเมื่อคืนนี้เขาบอกว่าถ้ามีช้างอยู่ก็จะไม่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาตรงด่านนั้นแล้ว ก็ช้างลงไปเรียบร้อยแล้วครับ ฟังที่เขาพูด เมื่อกี้เขาชี้ไปด้านนู้น เห็น มันกินต้นกล้วย ล้มระเนระนาดหมด ผมก็เข้าใจว่าน่าจะแค่ใบไผ่กับใบกล้วยที่เขาจะสามารถกินได้ แล้วเขากินแกนกลางมันของต้นกล้วยเท่าที่ดู จะให้ดูหุบเขาช่วงนี้สลับซับซ้อนสวยงามมากเลย เขาบอกว่าเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นของตรงนี้ ธรรมชาติยังสวยงามดีมาก มาฤดูใบไม้ร่วงครับ ก็จะเห็นใบไม้ร่วงตามถนน ดอกอ้อก็กำลังจะแห้ง ส่วนนี้ผมมาถึงจุดเลยจุดชมวิวมูกูจูน้อย มาแล้วเดี๋ยวขากลับก็จะดูช่องเย็นขนาดนี้ยังเหลืออีก6 กิโลครับ ก็ขี่รถชมธรรมชาติไปเรื่อยๆก่อน ว่าสองข้างทางก็คือ คนไม่เคยเห็นก็แปลกตาก็สวยงาม ก็ล่องรอยของภูเขาที่โดนฝน ดินสไลด์ก็ยังเห็นเต็มไปหมด
นี่ไม่เป็นใบเมเปิ้ล
เขาก็เพิ่งปรับถนนเสร็จเพราะว่าหน้าฝนจริงๆแล้วก็
ไม่มีใบสีแดงเลย
ปรับเป็นช่วงๆ ก็อิจฉาเพื่อนทางยุโรปครับ เขาลงคลิปใบไม้เปลี่ยนสีมาของเขามีแต่สวยๆงามๆของเรานี่ก็
มีแต่สีเหลืองของเรา
กำลังจะเปลี่ยนสีเหมือนกันแต่ว่าสี <laughs> ไม่สวยเหมือนทางยุโรปเลย
เหลือง มันไม่แดง
ให้ดูใบไม้ร่วงครับไม่รู้สวยหรือไม่สวยดูกันเอาเอง ก็ ถ้าไม่มีไฟป่าก็คงดี อันนี้เป็นจุดสกัดขุนน้ำเย็นครับ
หาย
เขาก็มีจุดชมวิว ก็ คัดกรองคนอีกทีหนึ่ง สำหรับตรงนั้นก็
ครับ เริ่มเข้ามาจุดสกัดขุนน้ำเย็นอีกที่แล้วนะครับผม สวย ไม้ตรงนี้สวยครับแบบนี้ตรงนี้สวยเลย ครับถนนทางก็คดโค้งไปตาม ไหล่เขานะครับ ใบไม้ ก็สวยงามไปอีกแบบนึงครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ก็คงเข้ามาเก็บกวาดกันบ้างนะครับเพราะว่าเป็นเขตอุทยานแม่วง
ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 2 กิโลจะถึงตัวช่องเย็นนะครับ ความแตกต่างก็คือเหมือนหลุดเข้ามาอีกโลกหนึ่งแล้ว เพราะว่าตอนนี้อากาศหนาวเย็น เย็นมาก ก็คือหนาวหนาวเลยครับ
ยังเยียบเลย
ความแตกต่างของอากาศ
ครับหน่วยจัดการน้ำ มากครับผม ตลาดอันนี้แบบเป็นหมดสภาพ นี่เราไปนี่เปล่าวะ ยังไม่ใช่มั้ง
ตรงนี้เมื่อก่อนนี้ที่มาไม่เห็น อันนี้ถึงช่องเย็นแล้วนะครับ
ยังไม่ใช่แต่ก่อนไม่ใช่ไม่ใช่
ถึงช่องเย็นเรียบร้อยครับ
เออใช่เหรอ
เพราะว่า เมื่อก่อนนี้เพิ่งเคยมาอยู่
เรากางเต็นท์เยอะ
เขาจะให้จอดรถตรงไหนบ้างเส้นทาง ตอนนี้ก็มีบ้านพักรับรองแต่ต้องจองเข้ามาก่อน แล้วก็มีที่จอดรถให้เรียบร้อยตอนนี้
ดูนะครับเป็นยังไง ไม่ออก
เขาก็มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์นะครับ บรรยากาศก็ถือว่าดี อากาศก็ถือว่าเย็นครับ อันนี้ก็คือช่องเย็นแล้ว อันนี้ก็มีคนมากางเต็นท์ แล้วก็มีบ้านพักที่เป็นห้องด้วยครับ ทางต่อไปเขาปิด มาสมัยนั้นก็ปิดครับ 1,300 อุณหภูมิตอนนี้อยู่ประมาณที่ 25-26 องศาครับ นี่ก็คือเวลา 5 โมง อันนี้ก็คือป้ายไฮไลท์ลานกางเต็นท์ ช่องเย็น มีทางขึ้นสู่ภูสวรรค์ครับ ต้องเดินขึ้นไป สำหรับภายในบริเวณก็ มีลานกางเต็นท์ให้แล้วนะ ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมาเยือนแล้ว จะไม่เหมือนสมัยก่อนที่ผมเคยมาไม่มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเลย จุดที่ผมกำลังจะเข้าไปนี้ก็คืออุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ หลังจากผ่านจุดคัดกรอง ซื้อบัตรแล้วก็จะเข้าไปเที่ยว อันนี้ก็หลังจากซื้อบัตร ผ่าน การตรวจเข้ามาจะวิ่งเข้า ตัวน้ำตกนะครับ ข้างในเขาไม่ให้มีของขายเห็นขายอยู่หน้าที่ทำการหมดแล้ว มองไปก็เห็นตัวน้ำตก คลองลานเจิ้งเทิงเจิ้งเทิง จะจอดรถข้างนอกเดินขึ้นไป ประมาณว่าเช่นนั้นแหละอีกหน่อย
โอเค
พวกนี้ล่ะที่เจ้าหน้าที่เขาอยู่
ไป
งานซ่อมบำรุง
ถึงที่แล้วแหละ ก็คนไม่เยอะไม่ใช่เทศกาลที่จอดทางนี้เดินไกลมาก อันนี้เหตุการณ์ปกติ
สู่น้ำตกคลองลาน
คนก่อนหน้าเราก็มาจากพิจิตรลงทะเบียน
และแล้วก็มาถึงลานจอดรถของน้ำตกคลองลานครับ
เนี่ย ไม่ได้ ทางโน้นทางโน้น ทางโน้น
เดี๋ยวหาที่จอดรถสักพักหนึ่ง
ผมก็จะไปพัก เอา ป่าสมบัติ